Cutera Excel V Plus คืออะไร Cutera Excel V Plus คือเลเซอร์ที่ถูกผลิตมาเพื่อรักษาความผิดปกติของเส้นเลือดและผิวโดยเฉพาะเป็นเครื่องอันดับหนึ่งของโลกนะครับ สามารถรักษาได้สิวในทุกระยะเลย หน้ามันอุดตันสิวเหอะและสิวที่เจอเป็นหนอง เป็นเครื่องเดียวที่ยิงระยะเป็นหนองได้นะครับ อันที่ 2 คือสามารถรักษาฝ้าเลือดได้ ใครที่เป็นฝ้าเลือดแล้วรักษาไม่หายหน้ายังแดงอยู่เป็นเส้นเลือดฝอยเลี้ยงทั่วหน้าทั้งฝ้าทั้งจมูกทั้งปากสามารถรักษาได้ด้วยเครื่องนี้นะครับอันดับ3นี่คือเรื่องของแผลเป็นใครที่ฉีดแผลเป็นแล้วไม่มีหายนะครับรักษาแผลเป็นกับด้วยเครื่องเลเซอร์ชนิดอื่นแล้วไม่ได้ผลยังแดงอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะว่าไม่ได้มีการรักษาเส้นเลือดที่ผิดปกติCutera จะถูกรักษาโดยเฉพาะจะเห็นผลจนหายดีได้นะครับ ใครที่อยากผิวเด็กกระตุ้นคอลลาเจน กระชับรูขุมขนให้หน้าดูเด็กแข็งแรงอ่อนเยาว์ก็ต้องมา rejuvenation revitalization กับ Cutera Excel V Plus สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาสิว สิวอักเสบติดเชื้อ รอยแดง เส้นเลือดฝอย แผลเป็น และหน้าเหี่ยวดูแก่ดูบางนะครับ มาปรึกษากับเรานะครับที่เอสตาคลินิกกับเครื่อง Cutera Excel V Plus นะครับ